ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของประเทศไทยเราล่าสุดกันครับ ประจำวันที่เก้าธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปะทะเดือดสิบสองแนวรบรายงานเพิ่มเติมออกมาครับ
ไทยเรายึดเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่องอานม้าเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับถล่มฐานเขมรแตกตกเขาเป็นปุ๋ยเกลื่อนแนวรบเกลื่อนป่ากันเลยทีเดียว
ซึ่งก็ยังรวมไปถึงทัพเรือครับยิงจากภาคทะเลเนี่ยระอุตลอดแนวเลยกับบริเวณโซนจังหวัดตราดที่ยังดุเดือดอย่างต่อเนื่อง
เขมรก็ยันเราได้กับพื้นที่บ้านสามหลังในตอนนี้อยู่ประกอบกับ F16 ของไทยเรากับ Gripen ของไทยเราครับก็ขึ้นอาละวาดแต่เช้า
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่กันก่อนกลายเป็นว่าวันนี้เข้าสู่วันที่สามของการปะทะเดือดกับเขมรแล้วนะครับ กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองแล้วก็จันทบุรีตราดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะอำเภอพนมงรักอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกับปืนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่ระดมยิงใส่กันอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็มีอัปเดตออกมานะครับเป็นรายงานล่าสุด
นะทางเขมรมีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใกล้กับโรงพยาบาลพนมงรักก็เลยทำให้ตอนนี้วุ่นกันเลยครับได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็ชุดแพทย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในบังเกอร์
เพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เขมรทำตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการวนลูปมาแบบเดิมก็ได้ ก็คือยิงใส่พลเรือน ยิงใส่ประชาชนไทยเรา
และรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับกับการสู้รบในวันที่สิบธันวาคมนี้โดยมีการปะทะกันเนี่ยเกิดขึ้นตามแนวรบหลักสี่จังหวัดชายแดนของไทยเราเลย
ได้แก่จังหวัดแรกครับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็เปิดทั้งหมดเนี่ยห้าแนวรบกันเลยทีเดียวทั้งบริเวณพื้นที่ช่องจอมช่องเปลอช่องระยีก็จัดหนักจัดเต็มครับยิงพระกันอย่างดุเดือดรวมไปถึงยังมีปราสาททัคนาครับที่เราสามารถยึดได้แต่เขมรก็ยังไม่ยอมยังระดมยิง บี เอ็ม ซุกเอ็ดเนี่ยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและก็แนวรบปราสาทตาขวาไปนะครับตาควายก็ยังถือว่าดุเดือดนะครับเขมรเขาก็อยู่พื้นที่ได้เปรียบมากกว่าบวกกับอาวุธบวกกับบังเกอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรุกเข้าพื้นที่ได้นะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของทุ่นระเบิดอีก ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพปราสาทตาควายนะครับ เราก็พร้อมสร้างใหม่เหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิดเขมรอยู่ฐานตรงนั้นเราก็ต้องเอามันลงมาให้ได้นะครับรวมไปถึงยังมีอีกแนวรบช่องกลางแล้วก็แนวรบปราสาทตาเหมือนทม
ตาเมือนเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ได้มีข่าวรายงานดุเดือดอะไรมากแต่ก็ยังมีการรบอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
แล้วในวันนี้นะครับทุกแนวรบเนี่ยยังไม่ปรากฏการสูญเสียเลยและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงยังมีการปะทะเดือดอย่างต่อเนื่องอันนี้เฉพาะจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับ
ก็เปิดไปห้าแนวรบส่วนจังหวัดศรีสะเกษครับก็มีการปะทะหนักดุเดือดเช่นเดียวกันกับสี่แนวรบหลักซึ่งตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ยุติลงเลยนะครับ
ได้แก่แนวรบเขาพระวิหารครับในพื้นที่ช่องซำแต่โดนตวนภูผีสตาโสมพนมประสิทธิโสแล้วก็ช่องตาเท่าก็ยังดวลปืนใหญ่กันอยู่นะครับ แต่ว่าช่องช่องซำแต่เนี่ยเหมือนเราจะยึดได้หลายโซนแล้วนะกับแนวรบพระวิหารครับขมลก็ยังขึ้นมาไม่ได้เขาก็พยายามจะลุกคืบเข้ามาเอาคืน แล้วก็ยังมีแนวรบภูมะเขือช่องโดนเอาพานยาวพานหินแปดก้อนซึ่งทั้งสามแนวรบนั้นก็ยังไม่มีรายงานผู้สูญเสียนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งแนวรบนะก็เป็นแนวรบช่องสะเดาแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานกับการปะทะเกิดขึ้นนี่เป็นแนวรบพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
หลักๆก็มีสี่แนวรบแหละที่เขมรจ้องจะเดินขึ้นมายึดพื้นที่ฝั่งไทยเราส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดอุบลราชธานีก็มีอยู่สองแนวรบหลักนะครับ
มีการปะทะเป็นระยะก็คือแนวรบช่องบกกับแนวรบช่องอันม้าดุเดือดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสองแนวรบเนี่ยเนี่ย แต่ว่าดุเดือดมาก
ซึ่งทั้งสองแนวรบตอนนี้ยังไม่ได้รายงานการสูญเสียและและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงและจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็มีหนึ่งแนวรบและมีหนึ่งซึ่งก็ยังไม่ได้รับรายงานการสูญเสียและก็เหตุการณ์ยังไม่ยุติอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่สองเองนะครับ
ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าโอ้โหดุเดือดมากกับโซนกองทัพภาคที่สองนะครับคือรบกันแบบหนักหน่วงจัดหนักจัดเต็มเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยก็ปาไปแล้วสิบแนวรบสิบสองแนวรบ
ซึ่งเขมรเมื่อเช้านี้เนี่ยก็มีการยิงปืนคอใส่ช่องโดนเอาหนักมากนะครับพร้อมกับป้อมปนปราสาทตาควายหรือว่าช่องอันม้า
คือระดมยิงปืนคอใส่ไทยเราแต่มีเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อคืนนี้กลายเป็นว่าเนินหกสิบเจ็ดในบริเวณที่ช่องอันม้าครับ
ที่บอกว่าเขมรอยู่สูงได้เปรียบเรายึดได้ยากเหลือเกินแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ครับเราสามารถยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดจากฝั่งเขมรได้ในบริเวณพื้นที่ช่องอันม้า
เพราะว่าเนินนี้มันสำคัญเป็นเนินสูงที่สุดในบริเวณช่องอันม้าเลยใช้ยิงปืนใหญ่เนี่ยถล่มเข้ามาไทยอย่างต่อเนื่อง
เราเนี่ยก็สูญเสียมาโดยตลอดโดยเฉพาะฐานแดนไกลนะครับถูกถล่มยับเลยแล้วฐานเราก็บาดเจ็บหลายคน
แต่ก็มีวีรกรรมการยึดเนินหกสิบเจ็ดครับเราก็ไปสูญเสียจ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลางจากอาวุธหนักของเขมรที่ระดมยิงเข้ามา
ก็ต้องสลุดีทหารกล้าด้วยนะครับที่ยอมแลกชีวิตเพื่อแผ่นดินเลยทำให้ตอนนี้เราสามารถยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดได้แล้ว
เหลือเพียงแค่การเข้าเคลียร์พื้นที่ยังวางไว้วางใจไม่ได้นะครับเขมรอาจจะมีการระดมยิงปืนใหญ่เข้าสายไทยอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม
เพราะว่าเนื่องตรงนั้นเนี่ยอย่างที่รู้กันเนาอยู่มานานแล้วก็ว่าเขาคุ้นชินพื้นที่ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังแล้วควบคุมพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้ให้ได้
สถานการณ์ก็เข้าขั้นดุเดือดรบแตกหักกันไปแล้วนะครับทหารไทยเราก็ซันโวปืนใหญ่โจมตีจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดพระวิหารตั้งแต่ช่วงห้าโมงของวันนี้เลยแหละ
ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับก็คือเครื่องบินรบ Gripen กับ F สิบหก นั้นได้ขึ้นบินวอนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ
เพื่อที่จะไม่ขโมยยิงศาสตร์ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาในพื้นที่พลเรือนก็พอขึ้นไปแล้วเนี่ยปฏิบัติการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทิ้งไข่ตรงเป้าต่อเป้าหมายทางทหารกัมพูชาเราก็จะเห็นได้ว่าฐานแตกยับเยินเลยมีคลิปออกมาจากฝั่งกัมพูชาเอง
ไม่ใช่ฝั่งไทยเรานะครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยฐานแตกยับเยอะมากแล้วก็วิ่งหนีกันอุตลุด
แต่อีกหนึ่งรายงานที่สำคัญไม่แพ้การที่เราต้องเฝ้าระวังกันเลยครับมีฝูงบิบินโดรนของเขมรเนี่ยบินทั่วบริเวณช่องอันม้ากับช่องบก
แล้วก็เนินห้าร้อยลากยาวไปถึงอ่างเก็บน้ำพรานเสือเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นลำที่มีติดระเบิดนะครับ
แล้วลำที่เหลือก็บินคุ้มกันแล้วก็หาเป้าหมาย จุดนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าโดรนนี่แหละเป็นสิ่งที่เรารับมือยากที่สุด
ซึ่งก็มีทั้งอาวุธวิถีโค้งอาวุธวิถีตรงเลยครับที่ยิงเข้ามาตกในพื้นที่ฝ่ายไทยเราทั้งช่องโดนเอาแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ปลอดภัย
คาดว่าอาจจะเป็นลูกคอหนึ่งร้อยมิลลิเมตร อันนี้ก็เป็นการอัปเดตในพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับเป็นการอัปเดตแบบ real time เลย
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับกองทัพภาคที่หนึ่งตอนนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงทีเช้าตู่เลยครับทักหนึ่งเนี่ยก็ยิงต่อต้านปืนคอของข้าศึกอย่างเขมรได้
ก็น่าจะยังระอุดุเดือดกันเหมือนเดิมทั้งหนองยางแก้วหนองจานแล้วก็บ้านคลองแผงซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรุกคืบเข้าไปยึดได้เนี่ย
แต่เขมรก็ยังระดมยิงไม่หยุดตอนนี้สื่อเขมรก็เริ่มกังวลแล้วนะครับว่าเราเฮ้ยทำไมเอาจริงเอาจังขนาดนี้
ไต่บอดี้เนี่ยเราสามารถยึดได้แต่ว่าแนวรบหลักๆปราสาทตาควายครับที่เรายังคาราคาซังอยู่ในตอนนี้เพราะขโมยก็ไม่ได้ยอมเหมือนกัน
ส่วนอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพเรือกันบ้างโอ้โหตอนนี้ดุเดือดถึงขั้นส่งเรือหลวงเทพาครับยิงปืนใหญ่จากภาคพื้นดินภาคพื้นทะเลเนี่ยเข้าพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อที่จะถล่มบ้านสามหลังในยุทธการตราดปราบปรักตอนนี้ยังดุเดือดมากนะครับ
เสียงปืนยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยตลอดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาน่าจะปาไปยี่สิบชั่วโมงแล้วที่ยิงกันกระหน่ำเหลือเกิน
ซึ่งก็เป็นกองทัพเรือของเรานะครับได้ส่งทหารนาวิกโยธินเข้าปะทะยึดพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรีตำบลชำราจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่เก้าเลยครับ
แล้วการปะทะเนี่ยเป็นเวลาหลายศพชั่วโมงแล้วนะครับนามิกก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาครับได้ขุดบังเกอร์เป็นคูเลตที่หลบกำบังก่อนใช้อาวุธหนักปืนใหญ่เนี่ยตอบโต้ฝั่งไทยเราทำให้กองกำลังเนี่ยต้องลาดถอยออกมาคือเราเข้าไปในพื้นที่บ้านสามหลังได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เพราะไม่มีที่กำบังไม่มีอะไรเลยก็เลยต้องถอยกลับมาใหม่แล้วใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงนำเข้าไปก่อน
ซึ่งเขมรก็ตอบโต้กลับมาแบบนั้นเหมือนกัน แล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับกองทัพเรือก็ส่งสารไปยังเรือหลวงเทพาเพื่อที่จะให้ยิง support ด้วยปืนใหญ่
เพื่อเข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังได้สักทีหนึ่งจึงกลายเป็นทำลายฐานมั่นกัมพูชาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกำลังนาวิกโยธิน
จนสุดท้ายครับเราก็สามารถเผาทำลายบ้านสามหลังได้สำเร็จรวมถึงตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บยุโปกรณ์
ซึ่งก็ถูกทำลายไปด้วยเช่นกันแล้วหลังจากการปฏิบัติการนะครับกองทัพเรือก็ดำเนินการให้กำลังพลและเรือรบตรวจการเนี่ยรอตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
และถูกยกระดับสู่สภาวะพร้อมรบซึ่งอาวุธประจำเรือทุกชนิดเนี่ยก็ถูกเตรียมพร้อมเต็มกำลังด้วยเพื่อที่จะตอบสนองสถานการณ์ทันที
อันนี้เป็นรายงานงานที่เป็นข่าวดีมากนะครับ เราเข้าที่สามหลังได้แล้ว
ต้องบอกได้เลยว่าเอาใจช่วยพี่น้องทหารแนวนาทุกนายนะครับที่เสียสละเพื่อชาติและต่อต้านเขมรได้แบบนี้ การที่เขมรจะมารุกรานเราขอตอบโต้ไปก่อนรุกรานเข้าไปก่อนลุกยึดพื้นที่เนินจุดสูงได้เปรียบเอาให้สุดเลย และขณะที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องบินรบ F สิบหก นั้นแล้วก็ จี พี เอ็น ก็ได้บินไปทิ้งไข่ใบใหญ่ในเป้าหมายทางทหารครับ
ในพื้นที่ช่องอันม้าและก็ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากเราสามารถยึดเนินสูงได้อย่างที่ผมบอกเนี่ย
ขโมนก็ระดมยิงปืนใหญ่ปืนคอหรือว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสาดเข้าใส่ที่มั่นของเราด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าช่วงเช้าตุเนี่ยภาระเดือดกันหนักมาก คงต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เฝ้าระวังไปด้วยกันเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อยู่นากแล้ว เดี๋ยวขายในแม่เท่า มีลมนานมากแล้ว มีรถยนต์เล็กซัดหนึ่งคัน
เราก็เผาไปแล้วครับ นี่บ้านพักนางฐานอยู่ที่นี่
เนี่ยมีนะครับ ครับมีมอเตอร์ไซค์ใช้